ไหนว่าไปแป๊บเดียวก็กลับไง นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ ไม่รอกินข้าวอยู่ไม่รู้หรือไง
เมย์ วันนี้ไปวันเกิดเพื่อนนะ
อืม คุณ ต้องให้ฉันพูดอีกกี่รอบ คุณอย่าทิ้งไว้ข้ามคืนแบบนี้สิ เดี๋ยวมันจะมีหนอนแล้วไม่กิน คุณเอาไปทิ้งเลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปทิ้งให้
อืม หืม เห็นไหมมีกลิ่นแล้วเนี่ย เอาไปทิ้งเลยคุณ บอกให้ทิ้งทุกวันก็ไม่ฟัง
ในที่สุด แฟนผมก็กลับมาบ่นผมเหมือนเดิม ตอนคบกันใหม่ๆ เธอชอบบ่นผมแบบนี้
ไหนว่าไปแป๊บเดียวก็กลับไง นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ ไม่รอกินข้าวอยู่ไม่รู้หรือไง
บ่นอะไรเนี่ย ก็เพื่อนมันไม่ให้กลับอ่ะจะให้กลับก่อนได้ยังไง
แล้วยังไง จะให้เมย์นั่งรอคนเดียวแบบนี้เหรอ
ก็เพื่อนอยู่กันทั้งหมดอ่ะ ให้ผมกลับก่อนคนเดียวมันน่าเกลียด ไม่คุยเล่าไปนอนก่อนดีกว่า เมย์ วันนี้ไปวันเกิดเพื่อนนะ
อืม
ไม่แน่อาจจะกลับดึกด้วยนะ
อืม
วันเกิดอะมีผู้หญิงด้วยนะ ผมมาบอกคุณไว้ก่อนเดี๋ยวงอนผมอีก
แล้วแต่เลย อยากกลับกี่โมงก็กลับ
โอเคโอเคกูกำลังไป แต่พอหลังๆมา เหมือนเธอเริ่มชิน แล้วก็เลิกบ่นไปเลย ผมจะกลับตอนไหนก็ไม่ว่า ช่วงนั้นผมดีใจมาก เหมือนได้อิสระ จะทำอะไรก็ได้ บางครั้งไปดื่มหนักๆ นอนค้างบ้านเพื่อนก็มี กลับมาอีกวัน เธอก็ไม่โกรธ ไม่ถามอะไรผมเลย กลับมาแล้วนะ
อืม
โทษทีนะเมื่อคืนเนี่ย พอดีดื่มหนักไปหน่อย เลยนอนบ้านเพื่อน
อืม
แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะมีแต่ผู้ชายอ่ะ
อืม
เป็นไรเนี่ย คุณเป็นอะไรเนี่ย ทำไมเงียบอ่ะ โกรธหรือเปล่าเนี่ย
จะให้เมย์พูดอะไรล่ะ พูดไปคุณก็ไม่ฟัง สู้เมย์ไม่พูดดีกว่าอีก
ไม่เอา มีอะไรก็คุยกันดี นะ
พูดไปแล้วคุณก็ไม่ปรับตัว พอเมย์โกรธคุณก็ไม่รู้ว่าเมย์โกรธอะไร คุณก็เป็นแบบนี้ตลอดอ่ะ
แต่ไม่รู้ทำไม เวลาที่เธอเงียบ ผมกลับรู้สึกไม่สบายใจ ผมเพิ่งรู้ตอนนี้เอง ว่าผมละเลยและมองข้ามความรู้สึกของแฟน ความเงียบในวันนี้ เป็นผลจากความผิดหวังในตัวผมเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า เอ้า ตื่นแล้วเหรอครับ ยังงอนอยู่เปล่าเนี่ย หายงอนนะ เนี่ยซื้อกับข้าวมาให้ละ ผมขอโทษ ผมสัญญานะครับ ต่อไปผมจะปรับปรุงตัวเองใหม่ จะฟังคุณมากขึ้น ไปกินข้าว กินอิ่มๆจะได้มีแรงโกรธไง ไป